แนะนำตัวสั้นๆนิดนึงครับ
ชื่อมาร์คค่ะ
ชื่อน้องอันค่ะ
สองท่านเป็นเพื่อนกันนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นเพื่อนกันมานานยังครับ
หนึ่งปีค่ะ
เจอกันที่ไหนครับ
เจอกันจากโครงการอาสาของอปพลและก็ของมูลนิธิจราจร
อ๋อ
แล้วก็ตำรวจบ้าน
วันนี้เนี่ยบังเอิญว่าผมมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับเอ่อจริงๆผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันเกิดจากแรงบันดาลใจของตัวผมเอง แล้วก็เกิดจากตัวผมเองนี่แหละที่เป็นโรคภูมิแพ้ ก็จะเป็นคล้ายๆกับที่พูดเมื่อสักครู่นะครับ แต่ของผมจะรุนแรงกว่า เพราะว่าเอาเป็นว่าผมแพ้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ อากาศเปลี่ยน แสงแดด เหงื่อ นอนน้อย ทุกอย่างคือแพ้หมด ทั้งสองท่านลองลองทดสอบดู ผมอยากให้ safety นะ ก็ทดสอบกับท้องแขนก่อนก็ได้ครับ
โอเคค่ะ
อย่างแรกก่อนเลยก็คือ ผมอยากรู้ว่าสัมผัสแรกที่โดนเนื้อผิวแล้วรู้สึกยังไง เย็นปกติหรือว่าร้อนครับ
เย็นปกติค่ะ
เย็นเย็นปกติค่ะ
เย็นนะครับผม เนื้อสัมผัสล่ะครับ พอทาไปแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
มันก็จะลื่นๆนะคะ
ลื่นๆครับ
ค่ะลื่น
ครับผม
แห้งเร็วซึมซึมเข้าผิวเร็วค่ะ
แห้งเร็ว ครับผม
หลังจากแห้งแล้วก็ไม่ ไม่เหนอะ
รู้สึกว่าเกิดการระคายเคืองหรือการแพ้ไหม
ไม่มีนะคะ เพราะว่าไม่รู้สึกคัน รู้สึกว่าก็เย็นๆปกติ
ขออนุญาตให้ลองทดสอบกันหน้าหน่อย ทั้งสองท่านแต่งหน้ามาใช่ไหมครับ
ค่ะใช่
ใช่ค่ะ ตรงไหนก็ได้ใช่ไหม ตรงนี้ก็ได้ หน้าผาก เอาหน้าผาก
ตรงหน้าผากก็ได้ ตรงแก้มก็ได้
เอาเม่งเม่ง
อาที่แก้มก็ได้ครับ
แก้ม เอาคันนี้เอาแก้ม
เย็นไหม
เย็น
เย็น เย็นนะ
อืม
รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกว่ามันก็เย็นเย็นดีนะ
เย็นค่ะใช่
ครับ
เย็นเย็นดีแล้วก็ไม่ไม่รู้สึกว่าระคายเคืองนะคะ
ๆ ค่ะ
ครับ
อือหือ
อยากให้รบกวนดูหน้าของสองท่านหน่อยครับ ว่าทาแล้วเป็นยังไง
มันก็ดูเหมือนกับมันก็จะใสๆขึ้นนะ มันเหมือนกับว่าคือมันก็เหมือนผิวไม่แห้งอะค่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่
มีมีแบบเหมือนมีน้ำ
อ่าฮะ
<laughs> ดูเหมือน
มีน้ำ
อ่าฮะ
มันมีมันมันมันมีความชุ่มชื้นนะคะ
ชุ่ม ๆ อะค่ะ อา
ค่ะ
เดี๋ยวพอหลังจากนี้เนี่ยผมจะให้เล่นเกมเล่นกิจกรรม
ค่ะ
และเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันใหม่อีกรอบหนึ่ง
ได้ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ผมจะขออนุญาตเฉลยชื่อครีมนิดนึงนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ชื่อว่า Sept D ครับ Sept D Advanced Repair Barrier Cream นะครับ มีสรรพคุณช่วยผิวแข็งแรงนะครับผม
อืม
ทำขึ้นมาโดยตัวผมเองแหละครับ เป็นคนผิวแพ้ง่าย ผมอยากถามนิดนึง หลังจากทดสอบครีมไปแล้ว ไปเล่นกิจกรรมเมื่อสักครู่เนี้ย มีเหงื่อซึมๆ รู้สึกยังไงครับ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรกับผิวบ้างไหม มีระคายเคืองหรือแพ้ไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีเลย
ใช่ค่ะ
แล้วทำยังดูเหมือน
นะครับผม
เหมือนผิวเรามี มีน้ำ มีน้ำหล่อเลี้ยงที่ผิว
ครับ
ค่ะ
เหมือนหน้าเราแบบว่าไม่แห้งอะค่ะ เหมือนถ้าเราตรงเนี้ย เวลาที่เรายิ้มเราจะรู้สึกเหมือนเราตึงๆหน้า แต่ข้างที่เราทาครีมอะเวลาเรายิ้มเราหัวเราะอะมันจะไม่แห้ง มันมีน้ำหล่อเลี้ยงก็คือเหมือนกับว่าผิวมันชุ่มชื่น อยู่ตลอดเวลาข้างที่เราทาคือข้างเนี้ย มันจะดูนิ่มๆเด้งๆขึ้นมาค่ะ
แปลว่าถ้าให้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ Sept D ทั้งสองท่านจะลองใช้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ลองใช้แน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
Sept D ช่วยปกป้องโดยไม่ต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง